ขอบคุณนะฮะขอบคุณ
มีอยู่แล้วแหละไม่พากันยกออก
โทรศัพท์เข้าสู่รายการมานะครับ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ที่รักทุกท่านนะฮะ
ศูนย์แปดเก้าสี่สองสองสามสี่เจ็ด
วันนี้เราตามมาหาสายโหดนะครับหัวหน้าจรด แคทซิ่งนะครับ มา มานี่ฮะบอลูกเก่าครับลูกนี้ อ่ะโอ้ เจ้ารถคงคุยเจอจัดเต็มเลยครับพี่น้อง นี่ครับ กับสระลูกนี้นะฮะหัวหน้าจรดปิดครึ่งหนึ่งนะสระลูกนี้ กันน้ำไว้ก่อนนะน้ำมันมันเยอะอยู่ครับเลี้ยงปลาด้วยนะ เดี๋ยวหัวหน้าโจรจะขุดไม่รู้ว่าจะทำยังไงครับ จะเปิดน้ำลงมาไหมหรือยังไงยังไม่รู้นะฮะรอดูครับรอดู รอติดตามนะครับต่อสระลูกนี้ที่ขุดเอาลูกรังไปหมดแล้วนะฮะ ขุดเอาลูกรังไปแล้ว งานปากบ่อครับปากบ่อประมาณห้าร้อยเมตรนะครับ ประมาณห้าร้อยเมตรรถวิ่งอยู่ห้าคันนะครับ มันไปช้าตรงที่ป่ามันนะพี่น้อง เจ้าแคทก็จัดแบบอุ้มๆมาเลยนะครับ จัดแบบอุ้มๆนะฮะ นาโจจัดเต็มอุ้มเลยครับสามตักสี่ตักออกนะฮะ ไม่ใส่เยอะครับ ประมาณสี่ตักออกเลยนะครับ โอ้ ดูครับ เอาตรงนี้ให้มันลึกที่สุดนะครับ จะได้ อ่ะ ไป นี่ครับวันนี้หัวหน้าจรดพามาเล่นงานปากบ่อนะครับ ไม่รู้ว่ากี่เที่ยวนะตรงนี้นะ งานนี้หัวหน้าจรด จัดให้เต็มๆนะครับจัดให้เต็มๆ ว่ามันเขาไม่ได้สูบน้ำออกนะ ก็ เอาเท่าเอาเท่า เอาเท่าที่เอาได้นะครับ โอ้นี่ฮะ หรือยังไงอันนี้ยังไม่รู้หรือว่าเอาแค่ตรงนี้มานี่เพราะว่าตรงนั้นดันเป็นที่ เอ่อ น้ำนะครับมันมีปลาด้วยฮะตรงนั้นมันมีปลาด้วย มาอยู่กับอาณาจักรหัวหน้าโจรนะครับสายโหดหรือว่าเจ้าฟันปีศาจนี่เอง ปากบ่อห้าคันสบายๆนะครับ คันเจอคันใหญ่ๆอย่างนี้ก็สบายครับงานปากบ่อนะฮะ ไม่ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ขุด สุดบูมครับพี่น้อง โอ้ถึงดินตับมาแล้วฮะดินดินแดงๆนะครับดินตับมานะครับ เอ๊ะมันดังได้ยินเสียงอะไรนะเอ็ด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 นะครับ หรือว่าจะพวกสลักหรือเปล่านะ สีตักครับเต็มอุ้มนะครับพี่น้อง สีตักเต็มอุ้มครับออกเลยนะครับ อ่ะดูสีตักน้องทะเลซ่านะเป็นไง อือไป โอ้ ดูครับ ไปเย้ยรถคงคอยวิ่งไวอะไปเย้ยนี่ จี้ตูดกันมาเลยนะ <laughs> ไปเย้ยจี้ตูดกันมาเลยครับโอ้ย ไปเย้ยห้าวมาแต่ไหนไม่รู้ครับ ไวมากครับไปเย้ยไวมาก ตรงในบ่อครับมันมันมีที่กลับรถและก็ ระยะที่ ว่างนะฮะรถเข้ารถออกง่ายนะครับ แต่ว่าที่เทยังไม่กว้างนะเดี๋ยวสักหน่อยก็กว้าง พอที่จะหลบกันได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่อาณาจักรหัวหน้าโจรครับ อาณาจักรเจ้าสามสองศูนย์สายโหดสีอุ้มเต็มออก สาลุงนี้ก็ขุดเอา ลูกรังไปแล้วครับรอบหนึ่งนะครับ ไป สบายสบายครับพี่น้อง สุดบูมนะครับพี่น้องสุดบูม เจ้าแคทสามสองศูนย์อ่า จี ซี นะฮะ สามสองศูนย์ ดี จี ซี นะครับ ของหัวหน้าโจยแคสซิ่ง จัดไปเลยครับสุดบูมงานปากบ่อครับวันนี้ อ่ะมามาลุ้นกันว่างานปากบ่อหัวหน้าโจยนี่จะเสร็จไหมวันนี้ หัวหน้าโจยบอกว่าขอวันเดียวนะครับ รถ ห้าคันพี่น้อง สี่ตักเต็มออก เต็มอุ้มนะครับ เต็มอุ้มของเจ้าแคทนี่ไม่ธรรมดานะครับ สำหรับ พี ซี ร้อยสามสิบหรือว่าร้อยหกสิบนี่ก็ อ่าประมาณห้าถึงหกตักนะฮะ ห้าถึงหกตัก โอ้ ป่าเย้ยครับรถคงคอยนี่วิ่งไวมากนะพี่น้อง แม่ไม่ธรรมดานะครับ อ่าเรียกว่าพวกอ่าพวกเฒ่าผู้แก่ในทีมงานนะครับ พาลูกทีมนี่วิ่งไวเหลือเกิน นี่ แทนที่จะเอาอ่าทำเยี่ยงอย่างให้ อ่าเด็กรุ่นหลังดูนะครับ วิ่งแบบ ค่อยๆนะไม่ได้นะฮะ ป่าเย้ยพาวิ่งไวครับ ป่าเย้ยแกได้เปรียบกับเจ้ายางครับยางเกมันเป็นยาง เอ่อยางใหญ่นะฮะยางใหญ่แปดสองห้าอ่าเป็นยางเก้านะครับเป็นยางเก้า ป่าเย้ยครับขับเจ้าร็อกคงคุยนะครับ สุดจัดนะครับป่าเย้ย อ่าการทำงานแล้วก็การหยอกเย้าการเล่น ก็ อ่า ทำงานไปด้วยเล่นไปด้วยนะ ก็เรียกว่าอารมณ์ที่ไม่ซีเรียสเท่าไหร่นะพี่น้อง อ่ะแค่ฟันซะแล้ว ก็ดินอย่างนี้มันดีแต่ว่ามีตอไม้อยู่ตรงนี้นะหัวหน้าโจย วันนี้ ปากบ่อนี้จัดไปเลยครับ คนละยี่สิบสามสิบเที่ยวนะ ผมว่าไม่ขาดแน่นอนนะถ้าเทใกล้ๆนะครับ นานแล้วครับที่หัวหน้าโจยไม่ได้ตักเต็มอุ้มสักทีครับ วันนี้ อ่าเป็นวันแรกครับที่หัวหน้าโจย อ่าตักดินนะครับแล้วก็น่าจะเร่ง speed นะครับ เร่ง speed ให้มันทันนะฮะให้มันทันรถนะครับ จัดเต็มอุ้มสี่ตักออกนะฮะ สี่ตักออกเลยนะครับ ไม่ต้องรีรอฮะ อ่าเราอยาก ไลฟ์สดให้พี่น้องได้ดูจังเลยนะครับของหัวหน้าโจรแต่ว่า ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวตอนบ่ายๆเราจะเข้ามา จัดไลฟ์สดให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับ สักนิดหนึ่งนะฮะแล้วก็มาคอมเมนต์กับการทำงาน กับ เจ้าแคทสามสองศูนย์ ดี จี ซี ของหัวหน้าโจรนี่ มันว่องไวคล่องแคล่วไหมการทำงานของหัวหน้าโจร ก็สำหรับคลิปนี้ก็ อ่า bye bye นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับ สายโหดครับสายโหดในอำเภอบ้านกรวดนะครับน่าจะมี อ่านี่แหละทีมงานเรืองแสงหรือว่าหัวหน้าโจรแคสซิ่งนี่แหละอ่ะสำหรับคลิปนี้ bye bye ครับ